Wait, can we go east of it? Go blast east! Blast east, hurry! Your hands up, lady. Go, go! You gotta move! I got it. I got it. Oh, we got it? Oh, yeah. Yeah. Okay, get ready to stop. We're good, stop!
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที ช่วยฉันด้วยช่วยฉันเถอะ ไม่เป็นไร ฉันช่วยเธอเอง แต่ว่าฉันคือ เซเลอร์ ผู้ที่พิทักษ์โลกนี้ ฉันจะช่วยกำจัดมันเอง
คุณทำได้ยังไงเนี่ยคุณทำได้ยังไงเมื่อกี้นี้สุดยอดมากเลย
เพราะฉันเป็นผู้พิเศษอย่างนี้ล่ะ แต่ตอนนี้ไอ้ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วไปกันเถอะ
ฮะ ที่นี่ที่ไหนกันอะที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่เนี่ยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
อ๋อที่ที่ปลอดภัย
เพราะเมื่อกี้นะเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่ ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
อ๋อ
เป็นสิ่งที่พระเจ้าผู้สร้างขึ้น
โอ้โห
พระเจ้าได้สร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายล้างโลกมนุษย์ใบนี้
ม่วนจริงๆนี่คุณใจเย็นๆก่อนนะไอ้ที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เขาเรียกว่าพายุพายุคุณรู้จักไหมพายุน่ะ
ฮะอายุเหรอ
โหคุณพายุน่ะรู้จักไหม
โอ้พายุคืออะไรโอ้คุณนี่ไร้สาระจริงๆเลยมันคือพลังงานของพระเจ้าต่างหากล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยคุณพายุนะไม่ใช่พลังงานของพระเจ้าหรอกโธ่ พายุเนี่ยก็คือการที่ลมเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง เนื่องจากอากาศสองบริเวณมีความแตกต่างกันเรื่องอุณหภูมิอย่างสูงมาก ทำให้อากาศร้อนเนี่ยลอยตัวขึ้นสูงและอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าลอยตัวเข้ามาแทนที่แล้วก็หมุนวนกันอยู่อย่างนี้ทำให้เกิด ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพายุดังภาพนี้เลยนะคะ
พลังของธรรมชาตินะจะสู้พลังของพระเจ้า
โถคุณไอ้ที่คุณเรียกว่าพลังของพระเจ้าน่ะทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นเล่า
ก็ฉันมียาพิเศษยังไงแล้ว โอ้ยนี่คุณกำลังเรียกมันว่าพายุอะไรนั่นน่ะคุณวัดความรุนแรงมันได้เหรอโอ้ก็ไม่ได้ใช่ไหมเล่าก็มันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ไงมันมาจากพลังของพระเจ้ามันมีไม่จำกัดเลยมันไม่วัดไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้โอ้
โอ้โห โธ่คุณทำไมเราจะวัดไม่ได้ล่ะ เอ๊ะแต่ว่าใช้อะไรวัดนะเดี๋ยวก่อนนะขอนึกก่อนคือขออีกกำลังแป๊บนึงนะ อ๋อ ที่เราต้องใช้วัดเนี่ยคือวัดมาจากหนึ่งความเร็วจุดศูนย์กลางของพายุสองความเร็วของตัวพายุเองสามก็คือวัดมาจากทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุและสี่ก็คือขนาดความกว้างของพายุหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของพายุซึ่งสี่อย่างเหล่านี้เนี่ยนะคุณมันจะบอกได้ว่าอาณาจักรที่มันจะไปทำลายล้างเนี่ยได้ไกลขนาดไหนได้กว้างใหญ่ขนาดไหน เท่านั้นเองแหละคุณ
โอ้ยก็เป็นพลังจากพระเจ้ายังไงเล่า
เฮ้ยเนี่ยรู้คุณรู้ไหมว่าการที่เราเนี่ยสามารถวัดความเร็วของพายุได้เนี่ยเราก็จะสามารถจำแนกพายุออกเป็นประเภทต่างๆได้
โอ้ยทำไมคุณต้องทำอะไรให้ยุ่งยากด้วยเนี่ยแค่บอกว่ามันเป็นพลังของพระเจ้าแค่นี้ก็จบจะต้องบอกทำไมว่าพายุเป็นพายุนั่นโน่นนี่โอ้ยงง
เฮ้ยคุณนี่นะขัดจังหวะจริงๆเลยคุณรู้หรือเปล่าว่าพายุเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามประเภท
โอ้ยไอ้ที่ฝนมันตกบ่อยๆเนี่ยมันเป็นพายุด้วยปะเนี่ย
อ๋อนั่นน่ะก็คือพายุประเภทที่หนึ่งก็คือพายุฝนฟ้าคะนองไอ้เจ้าพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็เกิดขึ้นมาจากการที่อากาศเนี่ยได้รับอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็จะลอยตัวขึ้นไปสูงขึ้น ประกอบกับที่ว่ามันมีไอน้ำมากในปริมาณที่มากพอและประกอบกับการที่ว่าเมื่อมันลอยตัวสูงขึ้นอุณหภูมิก็จะต่ำลงทำให้มันเกิดการควบแน่นลงมาเป็นหยดน้ำเป็นหยดน้ำทำให้เกิดเป็นน้ำฝนที่เรารู้จักกันในนามว่าพายุฝนฟ้าคะนองยังไงล่ะไอ้เจ้าพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะมักจะเกิดในบริเวณแถบศูนย์สูตรก็คือเนื่องจากบริเวณแถบศูนย์สูตรเนี่ยมีอากาศร้อนและก็มีความชื้นที่สูงมากทำให้มันชอบเกิดที่นี่ไอ พายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่ไม่แน่นอนแต่มันจะเคลื่อนที่ไปในทางเดียวกันก็คือ อาจจะเคลื่อนที่ไปทางนี้หรืออาจจะเคลื่อนที่สลับไปสลับมาแบบนี้ก็ได้ เท่านั้นเอง
อ๋อ มันเป็นพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยพระเจ้าได้สร้างมันขึ้นมาใช่ไหม
โหไอ้มั่วเนี่ยฟังฉันไม่เข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ยอุตส่าห์อธิบายให้ฟังตั้งนาน
มันก็เข้าใจไงเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาไงเออ
เฮ้ยพอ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 จบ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 กันเลย ประเภทที่สองก็คือพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งพายุหมุนเขตร้อนก็คือการที่อากาศที่มีอุณหภูมิที่สูงกว่า หรือว่าอากาศร้อนลอยตัวขึ้นข้างบน แล้วอากาศเย็นหรืออากาศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าลอยตัวเข้าแทนที่ และก็เกิดการหมุนเวียนกันในเขตพื้นที่ที่จำกัด และในเวลาอันรวดเร็วทำให้มันเกิดพายุหมุนเขตร้อนขึ้น ไอ้เจ้าพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ทะเลแล้วก็พัดเข้าหาบก ซึ่งถ้าเกิดที่บนเหนือเส้นศูนย์สูตรมันก็จะมีทิศทางในการหมุนทวนเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเกิดใต้เส้นศูนย์สูตรลงมา ทิศทางการหมุนก็จะตามเข็มนาฬิกา แต่ตรงกลางของมันก็จะมีชื่อเรียกว่าตาพายุ ไอ้เจ้าตาพายุเนี่ย ตรงกลางของมันเนี่ยจะมีลมสงบอากาศดี ส่วนชื่อของพายุหมุนเขตร้อน เราก็จะสามารถจำแนกชื่อของมันออกมาได้หลายๆแบบตามสถานที่เกิดดังนี้ หนึ่ง ถ้าพายุเกิดในอ่าวเบงกอลและมหาสมุทรอินเดีย เราเรียกว่าพายุไซโคลน สอง ถ้าพายุเกิดในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือหรือทะเลแคริบเบียน อ่าวเม็กซิโก เรียกว่าพายุเฮอริเคน สาม ถ้าพายุเกิดในออสเตรเลีย เราเรียกว่าพายุวิลลี่วิลลี่ สี่ ถ้าพายุเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิก และทางทะเลจีนใต้เราเรียกว่าพายุไต้ฝุ่น อย่าพึ่งค่ะ เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าถ้าเป็นพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยกำลังหมุนเข้าสู่ฝั่งโดยกำลังอัตราเร็วลมที่ลดลงเนี่ยเราจะเรียกมันว่าพายุโซนร้อน และถ้าพายุโซนร้อนเนี่ยหมุนเข้าสู่ฝั่งในอัตราเร็วที่ลดลงอีก เราก็จะเรียกมันว่าพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดฝนตกฟ้าร้องธรรมดาเลย ซึ่งที่เราจะรู้จักกันในนามว่าพายุดีเปรสชันนั่นเอง
โอ้ยพายุพวกนั้นอะกระจอกอะเทียบไม่ได้กับสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นที่อเมริกาหรอก
อ๋อ นั่นน่ะก็เป็นอีกพายุหนึ่งอีกประเภทหนึ่งเลยนะ ที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ ก็คือประเภทที่สามพายุทอร์นาโด พายุทอร์นาโดเนี่ยนะ จะเป็นพายุที่มีการเกิดคล้ายๆกับพายุหมุนเขตร้อนเลย
อ้าว แล้วมันถ้ามันคล้ายกันจะแยกออกทำไมอะ
อ๋อ มันก็ต้องมีข้อแตกต่างใช่ไหมล่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะเขาก็ไม่แยกออกจากกันหรอก
อ๋อ
และข้อแตกต่างที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือพายุทอร์นาโดเนี่ยจะเป็นพายุรูปกรวยที่จะส่งโคลนเนี่ยลงมาสัมผัสกับพื้นทำให้มีอัตราการทำลายล้างที่สูงมาก แล้วก็พายุทอร์นาโดนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะขนาดที่เล็กมาก ถ้าเทียบกับพายุหมุนเขตร้อนดูได้จากในภาพเลยนะคะ ในภาพเนี่ยที่เป็นวงใหญ่ๆนั่นก็คือพายุหมุนเขตร้อนแต่ที่เป็นจุดนั่นก็คือพายุทอร์นาโดนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งก็คืออายุของพายุทอร์นาโดเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในแค่ สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นแต่ถ้าเป็นพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้น เจ็ดถึงสิบสอง วันเลยทีเดียว
ข้อแตกต่างมันมีแค่นี้เองเหรอ
โอ้ยังไม่หมดหรอกข้อแตกต่างเนี่ยเพราะว่าข้อแตกต่างข้อที่จะพูดถึงต่อไปเนี่ยนะสำคัญมากเลยก็คือพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้นในมหาสมุทรเขตร้อนเท่านั้น แต่พายุทอร์นาโดเนี่ยจะเกิดขึ้นทั้งบนบกและในทะเลจะเกิดขึ้นบนบกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจะเกิดขึ้นที่เขตร้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดขึ้นที่เขตอบอุ่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่านะพวกคุณน่ะเป็นมนุษย์แต่ว่าฉันน่ะเป็นผู้มีพลังวิเศษที่ได้รับมาจากพระเจ้าฉันน่ะสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วพวกคุณน่ะจะป้องกันตัวเองได้ยังไงเล่า
อ๋อเราก็สามารถป้องกันตัวเองได้โดยยึดหลักวิธีการ หก วิธีดังนี้ หนึ่ง ติดตาม ติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเสมอ สอง สอบถาม หมั่นสอบถามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา สาม ซ่อมแซม ซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนให้แข็งแรงและคงทนเสมอ สี่ ฝึกซ้อม ฝึกซ้อมหลบหนีและหลบภัย ห้า เตรียมตัว เตรียมตัวในเครื่องอุปโภคและบริโภค หก ก็คือ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะอพยพและหลบหนี เมื่อเขาสั่งให้เราอพยพทันที
อ๋อเข้าใจละ พวกคุณน่ะควรที่จะฟังที่เขาพูดเลยนะเพราะเขาพูดถูกเพราะฉันน่ะมีพลังวิเศษไม่ต้องปกป้องอะไรมากก็ได้
อืม แล้วทำไมอ่ะคุณถึงมีพลังวิเศษเยอะขนาดนี้เลยล่ะ
โอ้ยคุณว่าฉันเป็นคนดีนะสิ ฉันน่ะไม่เผาผลาญทำลายล้างธรรมชาติของพวกคุณพวกคุณนะนะวันๆน่ะเอาแต่เผาผลาญพลังงานจนมันจะหมดอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
อืม
เขาทำลายป่านะเผาป่าโอ้เนี่ยไงพระเจ้าก็เลยสร้างพายุขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายล้างพวกคุณยังไงเล่า
โอ้ยเนี่ยคุณไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยหรือไงที่อธิบายไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าเลยมันเกี่ยวข้องกับธรรมชาติทั้งนั้น แต่ก็เอาเถอะนะคะถึงแม้ว่าจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติแต่มนุษย์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันดังนั้นเราควรที่จะรักษาธรรมชาติและไม่ควรที่จะใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง ก็มีแค่นี้แหละ
โอ้ ไม่ได้ละฉันต้องรีบไปช่วยกู้โลกแล้วไปนะ
เอ๊ะตัวปัญหาไปแล้วดิฉันก็ไม่รู้จะตอบคำถามใครแล้วนะคะดิฉันขอลาก่อนแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ